ค่ะหนูขอถามพระอาจารย์ค่ะว่าชีวิตหลังความตายมีจริงใช่ไหมคะ
ตามพระพุทธเจ้าว่าก็มีจริง แต่ว่ามันก็ หลักคำพูดในพระพุทธเจ้ากล่าวไว้อย่างนั้น เพราะว่าดวงดวงวิญญาณของเราไม่ตายไม่สูญไม่มี เพราะว่าแค่เราปฏิบัติมันเป็นได้มันก็แค่หลุดพ้น
แล้วเป้าหมายของหลวงพ่อที่ที่ปฏิบัติเป้าหมายของหลวงพ่อคือคืออะไรคะ
ก็แค่หลุดพ้นก็พอ
หลุดพ้น นิพพานใช่ไหมคะ
ไม่รู้หรอก
<laughs> หนู
บอกว่าแค่แค่
หนูว่าหนูอยากนิพพานแต่ว่า อืมหนูยังหลงอยู่ในโลกอยู่ตอนนี้
ไม่ต้องไปเอาไปมากหรอกมันมันอยู่ที่ใจของเรานะมันอยู่ที่ใจทุกอย่างนะความเชื่อมั่นถือมั่นก็อยู่ที่ใจ ว่าแต่ทุกครั้งนี้ยังจะความเป็นจริงอยู่แล้วมันก็ไม่หนีจากจากนี้อยู่แล้ว ถ้าเราไปพูดแล้วก็กันว่าอุตริมรธรรมไม่มีอยู่ในตัวนี้ก็ไม่ได้อีก เพราะพระวินัยมันห้ามไว้หมดได้
ค่ะ
ทุกอย่าง มันเป็นอย่างนั้น
แต่ว่า ถ้าถ้าอวดอุตริผิดหลักธรรมใช่ไหมคะ
ผิดเลย
แต่ว่า
ขาดแต่ขาดแต่เป็นภิกษุอีกด้วย
ค่ะแต่ว่า คนธรรมดาเหมือนหนูอ่ะหนูก็อยากอยากให้ท่านอวดบ้างเพื่อที่จะได้รู้ว่า
ไม่ได้
มัน <laughs> มันมีจริงๆ
ไม่ได้
<laughs> จะได้กลัวอะไรแบบเนี้ยค่ะ
พระพุทธเจ้าห้ามไว้หมดเลย ข้อแรกเลยนะ
ห้ามอวดอุตริ
อนุศาสตร์เป็นอย่างข้อเบื้องต้นเลย ก็ก็จะพระภิกษุก็จะทำอะไรไม่ได้ แค่ปฏิบัติเป็นแค่พ้นทุกข์พ้นภัยก็พอแล้ว ไม่ใช่ต้องว่าถ้าทำทำจริงได้มันก็ต้องไปตามเป้าหมายนะ
ค่ะ สรุปหลวงพ่อก็ไม่ได้อยากนิพพานหรืออยากแต่ก็แล้วแต่ แล้วแต่ว่าจะได้แค่ไหนใช่ไหมคะ
แล้วจะได้แค่ไหนแต่ความมุ่งหมายสุดท้ายคือหลุดพ้น ถ้าหลุดพ้นก็มรรคสี่ผลสี่ก็นั่น